5 สาเหตุสำคัญที่ทำให้เราหิวบ่อย เพื่อนๆเป็นแบบนี้กันไหมคะ เพิ่งทานอะไรไปแป๊บเดียวรู้สึกหิวอีกแล้ว หรือว่านอนตื่นมาก็ต้องลุกขึ้นมาหาอะไรกินนะคะทำไมถึงเป็นแบบนี้มาดูสาเหตุกันค่ะ ว่าทำไมเราถึงหิวบ่อยคะข้อที่ 1 เลยค่ะ คนที่นอนไม่พอนะคะ จะทำให้หิวบ่อยค่ะ เพราะว่าการที่เรานอนน้อยเนี่ยจะไปกระตุ้นฮอร์โมนชื่อเลปตินค่ะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราหิวได้ 2 ค่ะ เครียดสะสมค่ะ เวลาเครียดนะคะ ฮอร์โมนจะไปกระตุ้นทำให้เรารู้สึกหิวอยากกินจุกกินจิบค่ะ 3 ค่ะ การที่เราทานโปรตีนน้อยเกินไปทำให้เรากินแล้วไม่อิ่มไม่อยู่ท้องค่ะ ก็เลยจะหิวบ่อยได้ 4 ค่ะ การที่เราทานกากใยหรือไฟเบอร์น้อยเกินไปเนี่ย ซึ่งกากใยหรือไฟเบอร์เนี่ยก็จะไปพองอยู่ในลำไส้เราก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่ม แต่ถ้าเราทานน้อยเกินไปเนี่ยก็จะไปกระตุ้นทำให้เราหิวได้เร็วมากขึ้นค่ะและข้อ 5 ค่ะ การที่เราทานน้ำน้อยเกินไปก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้เราเกิดอาการหิว เพราะฉะนั้นก็ควรจิบน้ำตลอดทั้งวันนะคะ เพื่อลดอาการหิวค่ะ เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะ ที่จะป้องกันไม่ให้เราหิวบ่อย เพราะถ้าเราหิวบ่อยเรากินเยอะเราก็จะอ้วนได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ